สาเหตุของความเจ็บป่วย พระนิชิเรนไดโชนินวางพื้นฐานคำสอนของท่านเรื่องความเจ็บป่วยไว้บนการจำแนกสาเหตุของพระมหาธรรมาจารย์เทียนไทดังนี้ สาเหตุของความเจ็บป่วยทางกาย หนึ่ง ความไม่สมดุลกันของธาตุทั้งสี่ สอง การกินและการดื่มที่ไม่เหมาะสม สาม อิริยาบถไม่ถูกต้อง หรือการนั่งสมาธิผิดไปจากปกติ สี่ การถูกโจมตีจากปีศาจ และสาเหตุของความเจ็บป่วยทางจิตใจคือ หนึ่ง การทำงานของมาร และอีกสาเหตุหนึ่งคือ สาเหตุของความเจ็บป่วยที่เกิดจากชะตากรรม คือ หนึ่ง ผลของกรรม แน่นอนว่าการจำแนกความเจ็บป่วยในการแพทย์สมัยใหม่จะเป็นระบบและครอบคลุมมากกว่าในคัมภีร์หรือปกรณ์ทางพุทธศาสนา อย่างไรก็ตาม การเข้าใกล้การแพทย์ของพุทธธรรมอาจพิจารณาว่าเป็นวิทยาศาสตร์ได้ กล่าวคือ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์ของเหตุและผล ในขณะที่การแพทย์สมัยใหม่มีแนวโน้มที่จะมองเฉพาะส่วนของร่างกายที่เป็นโรคโดยแยกออกจากส่วนอื่น และให้การรักษาเฉพาะส่วนนั้นเพียงส่วนเดียว เหมือนการซ่อมเครื่องจักรเฉพาะส่วนที่ชำรุด แต่การแพทย์พุทธศาสนาจะมองความเจ็บป่วยว่าเป็นภาพสะท้อนของระบบร่างกายทั้งหมด หรือตัวชีวิตเอง และแสวงหาหนทางที่จะรักษาความเจ็บป่วย โดยไม่เพียงแค่รักษาทางการแพทย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิต และทัศนคติของบุคคลผู้นั้นด้วย ความเจ็บป่วยทางกาย ในบรรดาสาเหตุของความเจ็บป่วยทั้งหกประการดังกล่าวข้างต้น สาเหตุแรกที่ทำให้เกิดโรค เกิดจากการความไม่สมดุลของธาตุทั้งสี่ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม และไฟ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของร่างกายเรา และเทียบได้กับลักษณะทางกายภาพของร่างกายที่เป็นของแข็ง ของเหลว ความร้อน และอากาศ ความไม่สมดุลกันของธาตุทั้งสี่ หมายถึง ทั้งความไม่สมดุลกันที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย และความไม่สมดุลกันระหว่างร่างกายและสิ่งแวดล้อม ประการหลังอาจเป็นผลมาจากการที่ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมภายนอก เช่น สภาพอากาศ การทำลายความสอดคล้องกลมเกลียวทางธรรมชาติ ใดๆนี้อาจเป็นสาเหตุให้เกิดความเจ็บป่วยทางกายได้ การกินและการดื่มที่ไม่เหมาะสมพอดี ตลอดจนการที่ร่างกายอยู่ในอิริยาบถที่ไม่ถูกต้อง หรือการนั่งสมาธิที่ผิดไปจากปกติ เป็นสาเหตุข้อที่สองและสามของความเจ็บป่วย อาจมองว่าเป็นตัวอย่างของวิถีชีวิตที่ไม่สมดุล นี่อาจรวมถึงโรคที่เกิดจากการขาดอาหาร และการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มมากจนเกินไป หรือการที่จังหวะการดำเนินชีวิตของเราถูกรบกวนให้เสียสมดุล เช่น นอนหรือออกกำลังกายไม่เพียงพอ ก็มีส่วนทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่าย สาเหตุข้อที่สี่ของความเจ็บป่วยที่พระมหาธรรมาจารย์เทียนไทยกล่าวถึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือการถูกโจมตีจากปีศาจ ในที่นี้หมายถึงการที่ร่างกายถูกคุกคามจากอิทธิพลภายนอก ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานทางด้านร่างกายและอาจถึงแก่ชีวิตได้ ยกตัวอย่างเช่น การได้รับเชื้อแบคทีเรีย หรือไวรัสที่รุนแรง หรือเกิดความเครียดจากวิถีชีวิตแบบสมัยใหม่ ซึ่งทั้งสองกรณีนี้ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันในวงกว้างว่าเป็นต้นเหตุของความเจ็บป่วยมากมายหลายชนิด ทำให้ถูกพิจารณาว่าเป็นการกระทำของปีศาจ ความเจ็บป่วยทางจิตใจ สาเหตุข้อที่ห้าของความเจ็บป่วย คือการทำงานของมารที่อยู่ภายในชีวิต ซึ่งปรากฏออกมาในรูปแบบของความเจ็บป่วยทางจิตใจ ได้มีการค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องมารและบทบาทของมันในการทำให้เกิดความเจ็บป่วย คำว่ามารในภาษาสันสกฤตแปลว่าผู้ทำลายล้าง หรือผู้แย่งชิงชีวิต มารในทางพุทธธรรมคือการทำงานด้านลบที่อยู่ภายในชีวิตของเราแต่ละคน เป็นตัวแทนของการยึดติดอยู่กับความเห็นแก่ตัว และอิทธิพลชั่วที่ขัดขวางการแสวงหาความจริงของมนุษย์ และทำงานกีดกันคนเราจากการเพาะปลูกพลังชีวิตด้านบวกที่แข็งแกร่ง การทำงานของมารคือด้านของชีวิตเราเองที่ทำลายสุขภาพและขัดขวางการปฏิบัติตามคำสอนพุทธธรรมของเรา มารเป็นตัวแทนของความโน้มเอียงพื้นฐานของชีวิต แต่ละคนที่มุ่งสู่ความไม่สอดคล้อง สมดุลกันระหว่างร่างกายและจิตใจ สาเหตุข้อนี้ไม่เหมือนกับสาเหตุสี่ประการข้างต้น เนื่องจากมันจะส่งผลกระทบทางด้านจิตใจ บ่อเกิดของมารไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ภายในชีวิตของบุคคลนั่นเอง ดังนั้นชีวิตของบุคคลผู้นั้นจึงถูกแย่งชิงความสว่างไสวไป ผลที่ตามมาก็คือเกิดความหลงผิดหรืออวิชชาขั้นรากฐาน ความหลงผิดหรืออวิชชาขั้นรากฐานทำให้เกิดสามพิษคือ โลภ โกรธ และหลง สามพิษนี้คือบ่อเกิดของการทำลายล้างความเห็นแก่ตัว การยึดติดทั้งหลาย และเป็นความชั่วร้ายอย่างแท้จริง ความโลภทำให้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแสวงหาความพึงพอใจอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความพึงพอใจที่เกิดจากความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความรัก อาหาร ชื่อเสียง ความเกียจคร้าน และอื่นๆ อีกมากมาย ดูดเอาพลังชีวิตของเราออกไปจนเหือดแห้ง เมื่อชีวิตของเราถูกครอบงำด้วยความโลภ พลังงานทั้งหมดของเราจะมุ่งไปสู่การบรรลุความอยากได้ของเรา ทำให้เราอ่อนแอลงราวกับว่าเลือดถูกดูดออกไปจากร่างกาย จนหมดสิ้น ความโกรธบ่งชี้ถึงความอาฆาตมาตร้ายที่เกิดจากความเกลียดชัง ซึ่งขัดขวางจิตใจของคนเราในการที่จะหันเข้าหาความดีงาม และเข้าแทรกแซงความสัมพันธ์ที่สามัคคีกลมเกลียวกันระหว่างเรากับผู้อื่น การแทรกแซงดังกล่าวนี้อาจนำไปสู่ความขัดแย้งในสัดส่วนมหึมา สู่การปะทะกันและสงครามขึ้นในที่สุดจะทำลายชีวิตของเรา ความหลง หมายถึงความไม่รู้ถึงธรรมชาติพุทธะที่มีอยู่ในชีวิตของเราเอง และแสดงลักษณะออกมาเป็นความมืดบอดต่อกฎแห่งเหตุและผล เหมือนกับมีสายตาสั้นที่ยึดติดกับผลประโยชน์เฉพาะหน้า ความหลงกีดกันคนเราจากการมองเห็นความเสียหายของการดำเนินชีวิตที่ไม่ชาญฉลาดที่เป็นสาเหตุของการทำลายร่างกายและจิตใจของพวกเรา สามพิษนี้ในทางพุทธธรรมเรียกว่าความหลงผิดหรือกิเลส พิษแต่ละชนิดจะมีลักษณะพิเศษเฉพาะอื่นๆร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่น ความโลภจะพบร่วมกันกับความตระหนี่ขี้เหนียว ความเห็นแก่ตัว การทำความผิด การหลอกลวง และการประจบสอพอ ความโกรธนำมาซึ่งความไม่พอใจ ความเกลียดชัง ความรำคาญ ความอิจฉาริษยา และแรงกระตุ้นที่จะทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่น ลักษณะพิเศษเฉพาะ ยี่สิบ ประการเหล่านี้ถูกจำแนกแยกแยะไว้ในพุทธธรรม และทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของคุณสมบัติแห่งการทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ หลากหลายรูปแบบ ซึ่งสามารถทำลายความสามัคคีกลมเกลียวกันของชีวิต จนทำให้เราเจ็บป่วยทั้งร่างกายกับจิตใจ หรือทั้งสองประการได้อย่างสุดขั้ว จากการที่สาเหตุของความเจ็บป่วยทางจิตใจนั้นเกิดขึ้นได้มากมายหลายทางและซับซ้อน ทำให้ความเจ็บป่วยทางจิตใจนั้นมีมากถึง แปดหมื่นสี่พัน ชนิด ในขณะที่ความเจ็บป่วยทางกายมีเพียง สี่ร้อยสี่ ชนิดเท่านั้น สามพิษ บ่อเกิดของความหลงผิดทั้งปวงและกิเลสเรียกว่าพิษ เนื่องจากมันทำให้ชีวิตของคนเราแปดเปื้อน และทำงานขัดขวางไม่ให้คนเราหันจิตใจเข้าหาความดีงาม ความโลภ ทำให้ประสาทสัมผัสทั้งห้าแสวงหาความพึงพอใจอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความพึงพอใจที่เกิดจากความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความรัก อาหาร ชื่อเสียง และเกียจคร้าน และอื่นๆอีกมากมาย ดูดเอาพลังชีวิตของเราออกไปจนเหือดแห้ง ความโกรธ บ่งชี้ถึงความอาฆาตมาตร้ายที่เกิดจากความเกลียดชัง ซึ่งขัดขวางจิตใจของคนเราในการที่จะหันเข้าหาความดีงาม และเข้าแทรกแซงความสัมพันธ์ที่สามัคคีกลมเกลียวกันระหว่างเรากับผู้อื่น ความหลง หมายถึง ความไม่รู้ถึงธรรมชาติพุทธะที่มีอยู่ในชีวิตของเราเอง และแสดงลักษณะออกมาเป็นความมืดบอดต่อกฎแห่งเหตุและผล เหมือนกับมีสายตาสั้นที่ยึดติดกับผลประโยชน์เฉพาะหน้า อีกวิธีหนึ่งของการมองกิเลสในแง่ของความหลงผิด สามประการได้แก่ ความหลงผิดของความคิดและความต้องการ ความหลงผิดที่นับไม่ถ้วน ดุจผงธุลีและเม็ดทราย และความหลงผิดเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของการดำรงอยู่ ความหลงผิดของความคิดเริ่มต้นมาจากจิตใจ และได้รับต่อมาอีกทีในขณะที่ความหลงผิดของการต้องการเป็นเรื่องของอารมณ์และมีอยู่แต่ดั้งเดิม ความหลงผิดของความคิดหมายถึงการรับรู้ที่ผิดไปในเรื่องของความจริง เรื่องนี้สามารถเป็นได้หลายรูปแบบ รวมถึงการรับรู้ที่ผิดพลาดว่าการดำรงอยู่ของเราในปัจจุบันมีความเที่ยงแท้แน่นอน แม้ว่าแท้จริงแล้วร่างกายของเราเกิดจากการรวมตัวอย่างชั่วคราวของขันธ์ห้า หรือความเชื่อที่ว่าเราเป็นเจ้าของในสิ่งหนึ่งตลอดไป ทั้งๆที่ความจริงแล้วสิ่งนั้นไม่ได้เป็นของเรา หรือเชื่อว่าชีวิตนั้นสิ้นสุดลงเมื่อเราตายแล้ว หรือยังคงอยู่ภายหลังการตายในรูปแบบเดิมชั่วนิรันดร์ โดยตระหนักรู้ในเรื่องของเหตุและผลและยึดติดกับความเชื่อที่ผิดด้วยจิตใจที่ปิดกั้นว่าสิ่งที่ด้อยกว่าคือสิ่งที่เหนือกว่า ส่วนความหลงผิดของความต้องการสามารถสรุปได้สั้นๆว่า รวมถึงอารมณ์พื้นฐานอย่างเช่น โลภ โกรธ หลง และทะนงตัว อวดดีที่เกิดขึ้นเมื่อเชื่อมต่อกับสิ่งของหรือเหตุการณ์โดยเฉพาะเป็นพิเศษ ความหลงผิดที่นับไม่ถ้วนดุจผงธุลีและเม็ดทราย เป็นความหลงผิดที่เกิดขึ้นในขณะที่เราปฏิบัติพุทธธรรมด้วยความมุ่งมั่น เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แม้จะตระหนักรู้ดีในเรื่องของหลักพุทธธรรมแห่งความจริง แต่เราอาจจะรู้สึกในบางครั้งว่าอาจใช้ไม่ได้กับคนบางคน หรือเราอาจขาดความเชื่อมั่นในการบอกกล่าวผู้อื่นในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา อย่างไรก็ตาม การพยายามเอาชนะความยากลำบากเหล่านี้คือวิถีทางของโพธิสัตว์ เมื่อใดที่เราสามารถแสดงปัญญาของเราได้อย่างเต็มที่ ในการรับมือกับทุกๆด้านของชีวิตเรา รวมทั้งการบอกกล่าวคำสอน เมื่อนั้นเรากำลังแสดงพุทธภาวะของเราออกมา ความหลงผิดเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของการดำรงอยู่ ขัดขวางไม่ให้โพธิสัตว์ตื่นรู้เกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตตนเอง ความหลงผิดนี้ฝังลึกอยู่ในจิตใจในระดับที่เราไม่สามารถรู้สึกได้ และมีศักยภาพการทำลายล้างที่ผลักไสชีวิตของเราให้ตกลงไปสู่ความมืดมิดอย่างสิ้นเชิง และกีดกันเราออกจากการส่องแสงแห่งความเมตตากรุณากับปัญญา และนำไปสู่การทำลายล้างตนเอง ความหลงผิดเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของการดำรงอยู่นี้จะก่อให้เกิดแรงกระตุ้นเพื่อการเข่นฆ่า ทำลาย หรือแม้แต่รู้สึกยินดีที่ได้ทำเช่นนั้น พุทธธรรมสอนว่าการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของแรงกระตุ้นดังกล่าวก็คือความเจ็บป่วยทางจิตใจ เช่นเดียวกับการที่สภาพร่างกายของเราจะส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ สุขภาพทางกายของเราได้รับผลกระทบอย่างมากจากความเชื่อหรือความหลงผิดที่เรามีอยู่และทัศนคติของเราที่มีต่อชีวิต อันเป็นองค์ประกอบที่เกิดมาจากจิตใจของเราเอง ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าในขณะที่จิตใจคือองค์ประกอบที่ทรงพลังอย่างสุดขั้วต่อสภาวะสุขภาพของเรา ในขณะเดียวกันจิตใจก็เปราะบางและถูกกระทบกระเทือนได้ง่ายจากปัจจัยภายนอก การแทนที่ความหลงผิดที่เกิดจากสามพิษ ด้วยปัญญา ความกล้าหาญ และความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติพุทธธรรม จึงเป็นด้านที่สำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และความยั่งยืนของสุขภาพทางจิตใจ อันเป็นพื้นฐานสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจ ความเจ็บป่วยจากกรรม สาเหตุของความเจ็บป่วย ห้าประการแรกนั้น เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นในชาตินี้ แต่สาเหตุประการที่หก ผลจากกรรม นั้นแตกต่างอย่างมากจากสาเหตุประการอื่นๆ เพราะว่ามีต้นกำเนิดอยู่ในอดีตชาติของเรา ความเจ็บป่วยจากกรรมอาจแสดงออกมาได้ทั้งในรูปของความเจ็บป่วยทางร่างกาย หรือทางจิตใจก็ได้ และรักษาให้หายขาดได้ยาก โดยวิธีรักษาที่ใช้กันอยู่ทั่วไป แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องกรรมไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้เราทำใจให้ยอมรับกับความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นด้วยความสิ้นหวัง โดยการทำความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของกรรมก็จะทำให้เราสามารถตระหนักรู้ได้โดยอัตโนมัติว่า ตัวเรานั่นเอง ที่จะต้องรับผิดชอบต่อปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิตนี้ และเราจะต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะปัญหาเหล่านี้ให้ได้ด้วยตัวของเราเอง การตระหนักด้วยความเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เรารู้สึกเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ดังนั้นในกรณีของความเจ็บป่วยที่เกิดจากกรรม แทนที่เราจะพยายามแสวงหาวิธีการรักษาทางยา หรือเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกของเรา แต่เพียงอย่างเดียว เราควรต้องลงมือกระทำเพื่อลบล้างกรรมที่ไม่ดี ซึ่งเป็นต้นเหตุขั้นรากเหง้าของความเจ็บป่วยให้ได้ด้วย และด้วยการทำเช่นนั้น ความเจ็บป่วยของเราก็จะหายไปคำจำกัดความของความเจ็บป่วยจากกรรมนั้นได้ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย และจะยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ในหลายพระสูตรพิจารณาว่า โรคเรื้อนเป็นความเจ็บป่วยที่เกิดจากกรรม เนื่องจากในยุคสมัยของพระศากยมุนีพุทธะนั้น โรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หาย และคนที่เป็นโรคนี้นอกจากจะได้รับความทรมานทางร่างกาย เนื่องจากรูปร่างที่ผิดปกติ และอาจถึงแก่ชีวิตได้แล้ว ยังได้รับความทรมานจากทางด้านจิตใจด้วย เนื่องจากถูกรังเกียจจากคนรอบข้าง อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันนี้ โรคเรื้อนเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ และคนที่เป็นโรคนี้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีอีกหลายโรคที่ในปัจจุบันนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้ เช่น วัณโรค อย่างไรก็ตาม ยังมีโรคอีกมากมายที่ยังไม่สามารถรักษาให้หายได้ และโรคใหม่ๆ อย่างเช่น โรคเอดส์ ก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางโรคเกิดจากความเจริญก้าวหน้าของสังคม และบางโรคก็เกิดขึ้นมาจากการรักษาทางการแพทย์ก็มี วิทยาศาสตร์การแพทย์ยังคงไม่อาจกำจัดความเจ็บป่วยไปได้ทั้งหมด โรคบางชนิดยังคงเป็นปริศนาอยู่เหมือนเดิม และมนุษยชาติก็ยังคงต้องรับมือกับบางโรคที่รักษาไม่หาย และเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวต่อความตาย ในมุมมองของทางโลกแล้ว ความเจ็บป่วยที่เกิดจากกรรมเป็นปริศนาที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่การปฏิบัติพุทธธรรมซึ่งแสวงหาการปลุกพลังภายในของเราในระดับรากฐานที่สุดให้ตื่นขึ้น จะมอบกุญแจสำคัญเพื่อเอาชนะสาเหตุทั้งหกประการของความเจ็บป่วยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเจ็บป่วยที่เกิดจากกรรมนี้ เพราะว่าจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเราได้ มีบ่อยครั้งที่ผู้คนซึ่งมีชีวิตอยู่ในยุคสมัยเดียวกัน ในชุมชนเดียวกัน หรือในวรรณะเดียวกัน ได้พบกับสถานการณ์แบบเดียวกัน เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้น เราอาจกล่าวได้ว่าพวกเขามีกรรมร่วมกัน หากชุมชนหรือประเทศชาติมีความเชื่อที่ผิดแบบเดียวกัน พวกเขาก็จะประสบกับชะตากรรมแบบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น โรคระบาดเกิดจากความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นร่วมกันเกี่ยวกับโภชนาการสุขาภิบาล และอื่นๆ ในขณะที่การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติร่วมกัน ที่น่ากระอักกระอ่วนใจนี้ พุทธธรรมยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนั้นสามารถทำได้โดยเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงของแต่ละบุคคล ในเรื่องมุมมองและการกระทำของเขาหรือเธอบนพื้นฐานของการปฏิรูปจากภายในดังกล่าว ในขณะที่พวกเราตื่นรู้ถึงพลังอันไร้ขีดจำกัดภายในแล้ว เราก็สามารถส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่งต่อสิ่งแวดล้อมของเรา และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของเพื่อนมนุษย์ของเรา ที่สามารถจะส่งผลกระทบแห่งการเปลี่ยนแปลงในชะตากรรมของมนุษยชาติทั้งมวลได้ การทำงานสามชนิดของธรรมมหัศจรรย์ ตามสัทธรรมปุณฑริกสูตรแล้ว แม้แต่พระพุทธซึ่งมีสภาพชีวิตในอุดมคติ ก็ไม่เคยเป็นอิสระจากความเจ็บป่วยได้เลย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความสามารถของเราในการทำให้พลังแห่งการเยียวยาภายในชีวิตของเราเคลื่อนไหวได้หรือไม่ การเพาะปลูกพลังแห่งการเยียวยานี้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของพวกเราแต่ละคน บทบาทของความตั้งใจในการรักษาความเจ็บป่วยของคนเรานั้นเห็นได้ชัดมากยิ่งยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากเราตกใจและหมดเรี่ยวแรงเมื่อทราบว่าตัวเองเป็นโรคร้าย เราก็จะมีแนวโน้มสูงที่จะยอมจำนนต่อความเจ็บป่วยมากกว่า เมื่อเราปฏิเสธที่จะยอมรับข่าวนี้ว่าเป็นคำพิพากษาประหารชีวิตและยืนหยัดขึ้นเพื่อต่อสู้กับความเจ็บป่วย พลังแห่งความตั้งใจของเราจะส่งผลต่อความสามารถของร่างกายเราให้ผลิตยาตามธรรมชาติ อันได้แก่ฮอร์โมนต่างๆ เอนไซม์นานาชนิด และสารต่อต้านเชื้อโรค หลากหลายรูปแบบ ซึ่งจะนำทัพเพื่อต่อสู้กับผลกระทบทางด้านลบและรักษาชีวิตไว้ พลังแห่งความตั้งใจนี้มีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการแสดงบทบาทในการช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์เต็มที่จากการสามารถในการเยียวยารักษาโรคที่มีมาตั้งแต่เกิด พลังแห่งความตั้งใจในแง่นี้หมายถึงความลึกซึ้งที่เราเข้าถึงได้แค่ไหน เราสามารถดึงออกมาได้อย่างเข้มแข็งขนาดไหน ซึ่งตามพุทธธรรมแล้ว ก็หมายถึงในระดับเทียบเท่าจักรวาลและระดับศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด พลังแห่งความตั้งใจเช่นนี้เกิดขึ้นมาจากความเชื่อมั่นอย่างเด็ดขาดในความกว้างใหญ่ไพศาลของชีวิตเรา และจากความรู้สึกเข้มแข็งต่อจุดมุ่งหมายและความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ จุดเด่นของการแพทย์พุทธศาสนาอยู่ที่การพัฒนาธรรมชาติ พุทธะจากภายใน ซึ่งมอบกุญแจสำคัญที่จะกระตุ้นศักยภาพและพลังที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งมีอยู่แต่ดั้งเดิมในชีวิตของแต่ละคนให้ตื่นขึ้น คำว่าเมียว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าเมียวโฮ ในนัมเมียวโฮเรงเงเคียว แปลว่า มหัศจรรย์ หรือเหนือความเข้าใจ และอธิบายถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง ที่เต้นเป็นจังหวะอยู่ในทุกตัวตนที่มีสุขภาพดี ทำให้เกิดกิจกรรมที่ยั่งยืน พลังนี้มีคุณลักษณะที่สำคัญสามประการก็คือ ฟื้น เพียบพร้อม สมบูรณ์ และเปิด พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า เมียว หมายถึงฟื้น ซึ่งก็คือฟื้นคืนชีวิต ธรรมมหัศจรรย์ หรือนัมเมียวโฮเรงเงเคียว ทำให้เราสามารถปลดปล่อยพลังชีวิตใหม่ได้จากภายใน กล่าวคือ โดยกว้างแล้วก็คือ นี่เป็นการบ่งชี้ว่าเรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองจากคนที่เจ็บป่วยไปเป็นคนที่มีสุขภาพดีและมีความสุข พระนิชิเรนไดโชนินยังได้เขียนไว้อีกว่า เมียวหมายถึง เพียบพร้อม สมบูรณ์ จึงมีความหมายว่า สมบูรณ์และครบถ้วน แต่ละคำและแต่ละตัวอักษรของสัทธรรมปุณฑริกสูตร มีพร้อมทั้ง หกหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ ตัวอักษร ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นพระสูตร ยกตัวอย่างน้ำหนึ่งหยดของมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ มีพร้อมน้ำจากแม่น้ำหลายสายทั้งหมดที่ไหลสู่มหาสมุทร และจินตมณีหนึ่งเม็ด แม้จะมีขนาดไม่ใหญ่กว่าเมล็ดผักกาดก็สามารถโปรยปรายทรัพย์สมบัติที่ปรารถนาจากจินตมณีทั้งหลาย ชีวิตของพวกเราแต่ละคนล้วนมีพร้อมศักยภาพทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาลนี้อย่างเต็มเปี่ยม เมื่อธรรมมหัศจรรย์ถูกนำมาบรรเลงขึ้นในชีวิตเรา ก็จะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราทำงานประสานกันได้อย่างสอดคล้อง ยอดเยี่ยม ทำให้ศักยภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาลภายในของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมา ผลก็คืออิทธิพลแห่งการเยียวยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันเป็นพลังชีวิตของเราที่ไม่มีอะไรกีดขวางได้ และพวยพุ่งออกมาและทำให้เราสามารถเอาชนะต่อความเจ็บป่วยได้ แม้แต่โรคที่ร้ายแรงที่สุดก็ตาม พระนิชิเรนไดโชนินได้อธิบายคุณลักษณะที่สามของคำว่าเมียวไว้ดังนี้ สัทธรรมปุณฑริกสูตรกล่าวไว้ว่า พระสูตรนี้เปิดประตูแห่งกุศโลบายและแสดงให้เห็นรูปของความจริงแท้ พระมหาทันมาจารย์จางอัน กล่าวว่า เมียวหมายถึงเปิดเผยส่วนลึกของคลังสมบัติลับ พระมหาทันมาจารย์เมียวลักก็กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า เปิดเผยหมายถึงเปิด ดังนั้น อักษรเมียวจึงมีความหมายว่าเปิด หากมีคลังสมบัติที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติแต่ไม่มีกุญแจ ก็ไม่สามารถเปิด และถ้าเปิดไม่ได้ ก็ไม่สามารถมองเห็นทรัพย์สมบัติที่อยู่ภายใน หากพิจารณาในบริบทที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ข้อความข้างต้นบอกกับเราว่า ธรรมมหัศจรรย์ช่วยให้เราสามารถเปิดเผยส่วนลึกของคลังสมบัติลับ ซึ่งก็คือธรรมชาติพุทธะ และเปิดการมีชีวิตอยู่ของเราออกไปสู่สิ่งแวดล้อมได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง เราสามารถก่อตั้งรากฐานที่ทำให้เราสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างกระฉับกระเฉง และมีคุณค่าที่ดี นั่นก็คือการเปลี่ยนสภาพผลกระทบของสิ่งแวดล้อมให้กลายเป็นประโยชน์ต่อเราได้ กล่าวโดยสรุป คุณลักษณะที่สำคัญสามประการของธรรมมหัศจรรย์ก็คือ เพื่อปลุกพลังชีวิตภายในตัวเราให้ตื่นขึ้น เพื่อหลอมรวมการทำงานของร่างกายและจิตใจให้สอดคล้องกลมเกลียวกัน และเพื่อจัดหาทรัพยากรให้กับเรา เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น พร้อมๆกับตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกิดขึ้นด้วยปัญญา และรักษาความสมดุลระหว่างตัวเรากับสิ่งแวดล้อม เมื่อเราวางรากฐานของชีวิตเราไว้บนธรรมะ โดยการปฏิบัติพุทธธรรมตามที่พระนิชิเรนไดโชนินสอนไว้ พวกเราก็สามารถดึงเอาพลังอันไร้ขีดจำกัดภายในตัวเราออกมาได้ ดังนั้นความเจ็บป่วยก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าหมดหวังอีกต่อไป แท้จริงแล้ว ตรงกันข้าม การได้รับการเพิ่มพลังจากธรรมมหัศจรรย์ กลับทำให้เราสามารถเปลี่ยนความเจ็บป่วย ให้กลายเป็นบ่อกเกิดของการเจริญเติบโต ความปิติยินดี และความสมปรารถนาที่แท้จริงได้ คุณสมบัติสามประการของเมียว คำว่าเมียวแปลว่า มหัศจรรย์ หรือเหนือความเข้าใจ อธิบายถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ต่อเนื่องที่เต้นเป็นจังหวะอยู่ในทุกชีวิต พลังนี้มีคุณลักษณะที่สำคัญสามประการคือ หนึ่ง ฟื้น เป็นความสามารถที่กระตุ้นตนเองเพื่อการแสดงออกมาในรูปวิธีการของร่างกายมนุษย์ที่ตอบสนองอย่างมั่นคงในหนทางใหม่ และรวบรวมทรัพยากรแห่งการสร้างสรรค์เข้าไว้ด้วยกัน สอง เพียบพร้อมสมบูรณ์ในแง่ของความหมายองค์รวมทั้งหมดกับความเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือความสำเร็จสมบูรณ์ ภาวะสมดุล อันทรงพลังในร่างกายมนุษย์โดยรวม หรือสภาวะสมดุลที่สมบูรณ์แบบและแสดงออกถึงพลังมหัศจรรย์ สาม เปิด หรือความสามารถของแต่ละบุคคลในการที่จะมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมของพวกเขา ทุกสิ่งมีชีวิตตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม และมีความสามารถในการกระตุ้นให้สิ่งแวดล้อมตอบสนองได้เช่นกัน